วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธี มอบใบประกาศ และพิธีปิดกิจกรรม เข้าค่ายภาษาอังกฤษ English Camp สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงอนุบาล สาม และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง และปีที่ สอง ของโรงเรียนเทศบาล สอง วัดปราสาททอง พร้อมทั้งร่วมชมการแสดงและผลงานของนักเรียน
โดยมี ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี
ผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครู ร่วมพิธีดังกล่าวในครั้งนี้ ณ ห้องโถงชั้นหนึ่ง อาคารอำนวยการ โรงเรียนเทศบาล สอง วัดปราสาททอง